อิเซกิ พัสกรอุดรธานี สวัสดีครับอ่าเจอกันอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็มีสาระดีๆ มาฝากคือเก่าเช่นเคยนะครับมื้อนี้บ่าวหัวยองนะครับสิพามาเฮ็ดช่วงล่างนะครับ มาตรวจเช็คช่วงล่างอ่าเป็นคานหน้ามื้อนี้ผมอ่าพาสิพามาเฮ็ดคานหน้านะครับอ่าเอาเป็นว่ามื้อนี้ท่านไหนเกษตรกรที่กำลังอ่าอยากเป็นช่างตอนนี้นะครับเบิ่งคลิปบ่าวหัวยองติดตามบ่าวหัวยองมาเรื่อยๆนะครับจักหน่อยก็เป็นช่างใหญ่ได้เลยนะครับ มีทุกรูปแบบนะครับต้องการแบบใดนะครับอ่าส่งอ่าข้อความมาหรือทักเข้ามาหาทีมงานบ่าวหัวยองได้อยากให้รีวิวแบบใดนะครับ แต่ว่ามื้อนี้บ่าวหัวยองก็สิมาแนะนำวิธีการตรวจเช็คคานหน้า มันหลวมมันใช้งานได้ไหมนะครับ มันจะได้รักษารถเฮานะครับ ไปใช้กันได้โดนๆนะครับ วิธีการตรวจเช็คนะครับเพราะว่า เอ็น ที ห้าสี่สอง นะครับนะครับหรือ เอ็น ที ห้าห้าสี่ นะครับมื้อนี้บ่าวหัวยองก็สิมาแนะนำลักษณะแบบเดียวกันครับผมอ่าการตรวจเช็คคานหน้านะครับ ว่ามันหลวมหรือเปล่านะครับอ่าเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งพร้อม ๆ กันนะครับผม ครับผมการตรวจเช็คกับบ่ยากนะครับ ตอนนี้เขาก็สตาร์ทรถนะครับอ่ากดผ่านหน้าให้ล้อรถเนี่ยลอยขึ้นนะครับอ่าวิธีการตรวจเช็คนะครับล้อพอล้อมันลอยแล้วนะครับล้อลอยลอยจากพื้นแล้วนะครับอ่าตรวจเช็คนะครับ คือให้เขานี่จังหวะนี่โยกโยกล้อนะครับซ้ายอ่าซ้ายขวาไปหน้าไปหลังนี่ครับโยกไปหน้าหลังนะครับ โยกแห้งๆนะครับอ่าโยกลองเบิ้งนะครับ ให้ลูกค้าสังเกตเบิ้งถ้ามันหลวมหลายนะครับ ถ้ามันหลวมหลายนะครับ ลงมาทางใต้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว สี่สิบสอง แรงม้านะครับ อ่าอันนี้ผมถ่ายเบิงแต่ว่าลักษณะเดียวกันนะครับ กับห้าสิบสี่นะครับผม อ่า ทีนี้พอเขาโยกอ่าไปนาไปหลังแล้ว มันรู้สึกว่าหลวมหลาย คานเขาหลวมหลายนะครับ ให้ลูกค้านะครับ ปรับนะครับน็อตนะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นอ่าอ่ารถตัว สี่สิบสอง นะครับสิเป็นเบอร์ สิบเจ็ด นะครับ เบอร์ สิบเจ็ด นะครับคลายตัวเมียออกคลายตัวเมียออกมาสุดๆเลยครับ แล้วยันตัวผู้เข้าไปข้างใน ยันเข้าไปทางในครับ ตัวนี้ที่ข้างในนี่จะเป็นโอลิงนะครับ ข้างในนี่เป็นโอลิงกันจระบีไว้นะครับจะเอ่อมันจะมีบูทองเหลืองนะครับ แล้วก็โอลิงนะครับ โอลิงเนี่ยหาซื้อได้ทั่วไปครับผมท่านใดว่าอิเซกิอะไรบ่ค่อยมีนะครับ ผมบอกเลยช่วงล่างมีแต่โอลิงครับผม <laughs> หาซื้อได้ทั่วไปครับอ่าบูตัวนี้จะเป็นบูทองเหลืองนะครับผมอ่าคลายน็อตนะครับคลายน็อตตัวนี้ยันเข้าไปครับบีบเข้าไปนะครับพอเขาขันเข้าไปแล้วให้เขาโยกล้อเบิ้งนะครับโยกล้อขึ้นลงเบิงย้ายให้มันฝืดคักนะครับย้ายมันฝืดคักนะครับอ่าย้ายมันคือฝืดคักอ่าโยกขึ้นโยกลงเบิงย้ายมันฝืดคักนะครับให้มันพอดำพอดีนะครับผมแล้วก็โยกอ่า เดินหน้าถอยหลังเบิงนะครับ อ่าโยกเดินหน้าเอ่อเดินเดินหน้าถอยหลังเบิงนะครับ ว่ามันมันมันหลวมคือเก่าบอถ้ามันแน่นแล้วนะครับเขาก็ล็อกน็อตตัวเมียเลยนะครับ อ่านี่เขาก็ล็อกน็อตตัวเมียเลย ล็อกไว้ ให้มันเป็นปกตินะครับเขาก็ใช้งานได้ ไปต่อได้ได้ไปอีกอีกยาวไกลนะครับผมอีกได้โดนไว้ง่ายนะครับผม อ่าแต่ว่าตัวนี้พยายามอัดจระบีดูๆนะครับอ่าอัดจระบีนะครับ อัดจระบีมันมีตัวอัดจระบีอยู่นะครับเพราะว่า เอ็น ที ห้าห้า สี่ เอ็น ที เอ่อสี่สิบสองนะครับก็มีจระบีคือกันนะครับ อ่า อ่าอันนี้ขอฝากไว้นะครับก่อนสตาร์ทรถนะครับถ้าเป็น เอ็น ที ห้าสี่สองนะครับอ่าสี่สิบสองแรงม้านะครับมันจะมีเทอร์โบนะครับให้ลูกค้าพยายามนะครับเวลาเขาสตาร์ทสตาร์ทรถนะครับ รอบแรกนะครับสตาร์ทรถนี่ห้ามเร่งนะครับห้ามเร่งเครื่องนะครับแต่เครื่องมันเย็นนะครับห้ามเร่งเครื่องให้อุ่นเครื่องไว้อยู่ห้าถึงสิบนาทีนะครับให้อุ่นเครื่องไว้ห้าถึงสิบนาทีนะครับค่อยเร่งเครื่องนะครับให้ลั่นเครื่องไว้ก่อนอุ่นเครื่องไว้อุ่นเครื่องไว้เพราะอย่างบ่าวหัวหยองอ่าให้น้ำมันมาเลี้ยงอ่าให้น้ำมันมาเลี้ยงเทอร์โบนะครับ เพราะว่าของอ่าตัวนี้ที่เป็นเทอร์โบนะครับผม ตัวนี้อ่าเป็นเครื่องสามสูบมีเทอร์โบนะครับพอมันมีเทอร์โบปุ๊บเนี่ยครับอ่าเวลาเขาอ่า อ่าจอดไว้ไว้โดนแล้วนะครับพอจอดไว้โดนแล้วน้ำมันเนี่ยมันที่ตกค้างลงไปอยู่ก้นแท่ง นะครับพอมันตกค้างอยู่ก้นแท่งนี่น้ำมันอยู่ในอ่าแกนมันเนี่ยมันสิมีหน่อยมันมันบ่พอนะครับอ่าให้พยายามเนี่ยให้ลูกค้านี่อุ่นเครื่องไว้ให้จังหวะน้ำมันเนี่ยมันดูดขึ้นมาดูดขึ้นมาเลี้ยงแกนเทอร์โบนะครับถ้าสมมติว่าเฮาสตาร์ทปุ๊บ แล้วไปเร่งเครื่องปั๊บนี่ทาน้ำมันอยู่ในแกนบ่มีเลยนะครับ สามารถแกนตัวนี้เอ่อแกนเทอร์โบตัวนี้ขาดได้ครับผม อ่าอันนี้ให้ลูกค้าจำไว้ด้วยครับเพราะว่าอ่าเทอร์โบตัวนี้ก็ราคาเอาการพอสมควรนะครับ อ่าให้อุ่นเครื่องไว้นะครับบ่เป็นบ่ได้เสียเวลาเพราะปานไหนครับห้านาทีถึงสิบนาทีนะครับห้าถึงสิบนาทีอุ่นเครื่องไว้ก่อน อ่าสตาร์ทอ่าสตาร์ทตอนตอนเช้านะครับ อ่าที่นี่นะครับเวลาเอ่อดับเครื่องคือกันนะครับผม เวลาเขาดับเครื่องเนี่ยเขาเนี่ยใส่งานมันหนักอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเขาไถเขาปั่นเนี่ยอ่าเครื่องมันทำงานหนักอยู่แล้ว พอทำงานหนักอยู่แล้วเนี่ยลูกค้าอย่าเพิ่งไปดับเครื่องกระทันหันนะครับให้อุ่นเครื่องไว้ห้าถึงสิบนาทีคือกัน ให้อุ่นเครื่องไว้ให้มันอยู่โตก่อนให้เครื่องมันอยู่โตนะครับพอเครื่องมันอยู่โตปุ๊บเขาจึงดับ ดับเครื่องได้นะครับ นี่คือเป็นการดูแลรักษานะครับ ดูแลรักษาแกนนะครับ อ่าแกนเทอร์โบนะครับ มันจะอยู่เฮานำเฮาได้ดนนะครับผมอ่า เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับท่านใดยังมีข้อสงสัยนะครับก็ทักเข้ามาหาทีมงานบ่าวหัวหยองได้นะครับศูนย์ เก้า สาม สาม ห้า เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปดนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้บ่าวหัวหยองขอลาก่อนสวัสดีครับ